คุณผู้ชมคะทางคณะกรรมการมรดกโลกนะคะได้รับรองให้กลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกแล้วนะคะเป็นการเปิดเผยจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะโดยไทยได้เสนอพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการมรดกโลกถึงสามครั้งคือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะจนเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบสี่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะถือเป็นความสำเร็จในการดำเนินการอนุรักษ์พื้นที่ถิ่นฐานที่อยู่อาศัยที่มีความสำคัญสูงสุดสำหรับการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในถิ่นกำเนิดรวมไปถึงการเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของชนิดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ที่มีคุณค่าโดดเด่นเชิงวิทยาศาสตร์หรือเชิงอนุรักษ์ระดับโลกนะคะโดยพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานนั้นเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่หกของประเทศไทยค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยดั้งเดิมของชนิดพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ด้วยนะคะรวมถึงยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญของแม่น้ำเพชรบุรีแม่น้ำปราณบุรีและแม่น้ำภาชีซึ่งเป็นป่าผืนใหญ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีเนื้อที่ประมาณ สองล้านห้าแสนไร่ค่ะ สำหรับไทยเรามีมรดกโลกทั้งหมดห้าแห่งนะคะคือนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมนะคะกลุ่มป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติค่ะ